ตกงานก็อยากได้งาน พอเขาเรียกไปสัมภาษณ์งานกลัวได้งาน มันเป็นจั่งใด คนเฮานี่ หึ มันเป็นยังไงวะ คนเรานี่ สมองเรามันเกิดอะไรขึ้นวะ งง ตกงานก็ไม่มีเงินใช้อยากได้งาน แต่พอเขาเรียกไปสัมภาษณ์งาน ย้านได้งานบัดนี้ เอ้า งืด งืดหลายบัดทีนี้ เอาจั่งใดบาดนี้ ถ้าผู้ใดกำลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ทุกคนบ่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจว่า เฮ้ย ฉันคือแปลกแท้ ฉันทำไมแปลกจังเลยอะ ความรู้สึกฉันมันแปลกๆ ความจริงคือมันไม่ได้แปลกค่ะทุกคน มันเป็นแค่กลไกการป้องกันตัวเองนะคะ จากความเครียดนะ อันนี้คือไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์อะไรนะ คิดเองนะ คิดเพราะอะไร คิดวิเคราะห์จากตัวเองนะคะ เวลาที่เราจะไปเริ่มงานใหม่ หรือเวลาที่เราตกงานนานๆน่ะ สมมุติว่า 1 เดือนเหมือนเอนะคะ เอตกงานประมาณ 1 เดือนเนาะ ก็เริ่มรู้สึกว่ามันชินกับการว่างงาน แต่มันไม่ได้ชินว่าแบบไม่อยากได้เงินนะ อยากได้เงินอยู่ แต่ว่าบ่อยากไปเฮ็ดงานแหม <laughs> นั่นล่ะนะคะ มันเกิดจากความรู้สึกว่าเราอะกังวลไปก่อน เรากลัวไปก่อนนะคะ มันเกิดจากการที่เราชอบคิดไปก่อน ชอบกังวลไปก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าฉันไปทำงานแล้วเจอโน่นเจอนี่เจอนั่นเจอนี่ ฉันจะอยู่ได้ไหม ฉันจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าฉันจะต้องตกงานอีกรอบหนึ่งล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เพราะคนเราชอบคิดไปก่อน เหมือนคนที่ชอบคิดมากเหมือนเอนะคะ จะชอบคิดไปก่อน คิดล่วงหน้าแหม เหตุการณ์มันยังไม่จะเกิดขึ้นเลย เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนร่วมงานเราหน้าตาเป็นยังไง นิสัยเป็นยังไง นั่นโน่นนี่ เราคิดไปก่อนแล้วอะว่าแบบ เฮ้ย ถ้าฉันจะต้องตกงานอีกรอบหนึ่งอะ คนจะมองฉันว่าเป็นคนยังไงวะ เขาจะว่าฉันไม่สู้งานหรือเปล่า เขาจะว่าฉันไม่อดทนหรือเปล่า เขาสิว่าผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนย่างหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่านะคะ เริ่มต้นใหม่ยังไงไม่ให้รู้สึกเครียดเกินไปนะคะ อย่างแรกเลยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันเป็นแบบไหน เป็นแบบที่ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้า บ่ต้องไปคิดว่า อุ๊ย มื้ออื่นฉันจะต้องไปเริ่มงานวันแรก ฉันจะต้องทำตัวยังไงดี ฉันจะต้องไปเจอใคร เขาจะใจดีกับฉันหรือเปล่า นั่นโน่นนี่นะ ถามว่ามันห้ามได้ไหม มันห้ามไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เรานึกเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ให้เรานึกแบบความคิดพวกนี้ตามหลังไปด้วยว่า เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น มันยังบ่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งไปคิด นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกนี้จะเหมือนคนที่เราไม่ชอบ เข้าใจบ่ เราอาจจะไปเจอสังคมที่ดีกว่าเดิม เราอาจจะไปเจอเพื่อนร่วมงานที่น่ารักก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลนะ ถ้าใครที่กำลังกังวลอยู่ให้คิดตามหลังไปด้วยว่าเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น คิดไปก็นอนหลับก็นอนไม่หลับ คิดไปก็ปวดหัว เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วชีวิตเราจะมีความสุข เอก้าวผ่านความเครียดตรงนั้นนะคะ ถามว่ามันลดความเครียดลงไหมลดจริง แต่ถามว่าเรายังเลิกคิดไหมเรายังไม่เลิกคิดหรอกเอานี่เราก็ยังกังวลอยู่ แต่พอเอคิดพวกเนี้ยตามท้ายไปว่า เอ้ย เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปคิดมันเนี่ย มันจะหยุดคิดได้แป๊บหนึ่งแล้วจะทำให้เรานอนหลับอย่างสบายใจได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันบ่ต้องย้านนะจ๊ะ